พามาชมบรรยากาศยามมื้อเช้าเลยจ้า สาวอีสานอั่น เข้ามาป่าอีกแล้วจ้า มากับคุณแม่ มาหาอั่น ของป่าจ้า หาเห็ดหาหน่อไม้คือเก่าเนาะจ้า ขณะนี้ก็เวลา หกโมงกว่าๆเนาะจ้า หกโมงเช้า ไปนำกันเลย ต้นไม้ไหมจ้า ฝนตกลงมาก็อิหยังก็เบิ่งชุ่มชื้น เขียวเบิดเนาะจ้า แม่เพิ่นจอดอิหยัง เห็นหยังแม่ แม่เพิ่นจอดเนาะจ้า โอ้ย เห็นเห็ดพี่น้อง ป๊าด ขี่รถอยู่ก็ตาดีแท้แม่ใหญ่นี่ แม่สาวอีสานเนาะจ้า บ่ตาดีจั่งใดเนาะ พู้น สี่ตาพู้น มาจ้า ไปกันต่อเลย โอ้ย เห็ดปวกไก่น้อยบ่แม่ ขาว ขาวขาวน้อยน้อยน่ะ ฮะ แม่นบ่ เอ้า เห็ดจะเกิดแล้วเด้อพี่น้องบัดนี้ ขนาดขี่รถยังแนมเห็นเห็ดแหมจ้า ย่อมใหญ่อยู่บ่แม่ เห็ดปวกไก่น้อยเด้อจ้า โอ้ แม่ว่าเพิ่นนั่นโรยแล้วเนาะ โอ้ นั่นแม่ นั่นนี่เห็ดอิหยังนั่นพูดแดงๆนี่แหม
นั่นล่ะ ไอ้
นี่เห็ดอิหยังอันนี้
แม่เฮ็ดกิน
บ่ นี่จ้า มีป่าเดียวอะจ้า ป่าท้ายบ้านเราคือเก่าหั้นล่ะ ป่ายูคาเนาะจ้า หากินได้ตลอดปีถ้าฝนลงแบบนี้เด้อจ้า อั่น หาเห็ด หาหน่อไม้ หาอีปุก หาแนวอยู่แนวกินเนาะจ้า โอ้ ขอโทษขออภัยเด้อจ้า อั่น ทางเพิ่นก็เป็นขรุขระขระเนาะ ให้พี่น้องไปนำกันเนาะจ้าสาวอีสานก็ ถ่ายฮอดหม้องป่าเห็ดเลยเนาะ โอ้ย นี่เด้อจ้า คนขับ ขับเบาๆหน่อยคุณยาย โอ้เบิ่งหน่อยจ้ะ ต้นยูคาใหญ่เฮา ตั้งแต่ อันโมเมนต์ได้ โอ้แม่ป่าไม้ป่านี่ ได้จักปีแล้วแม่ โอ้แม่สาวอีสานมาอยู่นี่ก็เป็นป่าแล้วเด้อจ้ะ แม่สาวอีสานว่าแต่เก่ามันรกรก โอ้รถผู้ใดเนาะบัดนี้ เอาเจ้าคือบ่ให้ข้อยลงยายเดี๋ยวสาวอีสานลงก่อนเนาะจ้ะ ไป พูด อันนี้ซาเล้งคู่ใจจ้ะ ไปไสไปกันไปนำเบิด คันให้ย่างก็บ่ฮอดไสดอกคันบ่มีเพิ่นเนาะจ้ะ แม่ก็ว่าแต่มาฮอดพู้นไปอันหลานเลยจ้ะ บ่ท่าฮอด สาวอีสาน จ้ะเฮาสิเข้าป่านี่เด้อบัดนี้ ป่าอัน ป่าหน่อไม้จ้ะ ก็สิ ลำบากแหน่ก็คือ นี่ล่ะจ้ะ รอด พู้น พ้อแล้วพี่น้องเอ๋ยพู้น พ้อหน่อไม้แล้ว สมเพิ่นอยากมาเนาะจ้ะ เว้นอัน มื้อสองมื้อ ก็อยากมาล่ะจ้ะ คือน้ำอำลำอำลำนี่เพิ่นว่ามันแทงดินขึ้นมาละมั้งหน่อไม้เพิ่นว่า แม่แม่เราเห็นเห็ดจ้ะ พู้น แม่เพิ่นสิตาเร็วกว่าสาวอีสานนะจ้ะสาวอีสานผัด บ่ค่อยเห็น ปานใด พู้น เบิ่งแหน่จ้ะ หน่อไม้อื้อ พู้นน่ะ อู้งามงามพี่น้องเอ๋ย ฝนตกลงมามันชุ่มเนาะจ้ะมันเลยที่ทางเกิด เบิ่งนี่เพิ่นอั่น เอาเห็ดไว้ ให้สาวอีสานเนาะ เห็ดขาวดินเหมือนเดิม แม่พี่ เห็นแล้วจ้ะหน่อไม้ เออแม่ โอ้หน่อไม้เกิดอีหลีเด้อพี่น้อง นี่แม่หน่อหนึ่งนี่หน่อหนึ่ง โอ้ยเบิ่งจ้ะหน่อไม้เกิดพี่น้องเอ้ย ยายสิมาเอาทางเสาอีสานนะจ้ะ
สวดสวดข้างใน
คนให้เพ้นรถเพิ่นอยู่
ที่รถตัวต่าง
บ่ เห็ดบ่ทันได้หาอยู่จ้ะ เบิ่งยายอันสับหน่อไม้ก่อนเนาะ
ตั้ง
เอาคือบ่เอาอีกหน่อนึงกันดิ
แข็งหน่อย
เอาบ่โอ้แม่ว่ามันหน่อน้อยมันยังแข็งอยู่ เนี่ยขนาดว่าบ่เอาโง่มาเอาคือเก่าจ้ะ ได้อยู่เฮ้ย จ้ะ หน่อกำลังพอดีเลยจ้ะ พูนเราจะไปเรื่อยๆเด้อจ้ะ ป่าหน่อไม้ คันเข้าป่านี่ได้เทิงหน่อไม้เทิงเห็ดจ้ะ เสียอย่างเดียวอัน ยุงหลายเด้อพี่น้อง ไปเฮาเข้าไปทางในอีกเนาะ ก้มต่ำไว้จ้ะ ก้มต่ำก้มต่ำไว้เลย เออ เห็นแล้วเห็ดปวก ดอกบานนะจ๊ะ ดอกหนึ่ง ยุงเหงาไผ่จ้ะดอกนี้ โอ้ย แม่งกินแล้วจ้ะนี่ นี่นอนึงแม่ เห็ดก็มีแต่ห้อยเขี่ยเลยจ้ะ เห็ดก็มีแต่ห้อยหาเนาะ อ๋อแม่นแล้วว่าเอาบ่ได้ว่าซั่น มันแข็งแล้วจ้ะ มันสั่นโพด บ่แม่นเห็ดขอนขาวด้วยจ้ะนี่ เห็ดมีพิษ นี่ก็เห็ดมีพิษด้วยจ้ะ หมุนไปเรื่อยๆจ้ะ เออ น้ำเกาะหัว แม่เพิ่นก็ไปเร็วๆเนาะ เกี่ยวขึ้นมาแล้วบัดนี้ทางตันยายว่า อ๋อ หมุนเรื่อยๆจ้ะบัดนี้ หน่อไม้ก็มีแต่ห้อยสับเนาะจ้ะ เห็ดก็มีแต่ห้อยเขี่ย โอ้ย สิได้หยังมาน้อมื้อนี้เนาะ เพิ่งได้เน็ตเฮ็ดอ้วน เห็ดสี่ดอกเนาะจ้ะ โอ้ ต่ำแท้เนาะบัดนี้ ขออนุญาตหลอดก่อนนะจ๊ะ ทำมาหลอดอุโมงค์เลยจ้ะ ผลแม่เราข้านเอาแล้วบัดนี้ ต่ำเป็นต่ำนะจ๊ะ เฮาสิเข้าไปเลือกหม้องคนบ่ไปนะจ๊ะ โอ้หลอดมากก็คุ้มค่าอยู่พี่น้อง แม่ว่าเห็ดละโงกขาวจ้ะ โอ้ย นี่จ้าอันนี้ไข่มันเด้อ นี่จ้า ผู้แม่เพิ่นเป็นคนเห็นเนาะจ้า ป้าด สาวอีสานเถอะไปเทิงภูเขาเทิงป่า เป็นสิบเทื่อเศร้าเทื่อสาวอีสานก็บ่พอเด้อจ้า เพิ่งพอนี่ล่ะ อืมจ้า เฮาเข้ามาในในคนเขาบ่ฮอดเนาะจ้า แต่ว่ามันก็ ป่าไผ่ก็สิต่ำแน่ อืม ไข่ซ้ำนี่บัดเพิ่นออกมาเลยคันได้เพิ่นได้บานนี่มีแต่ดอกใหญ่ๆเด้จ้านี่ อืม เห็นเนาะจ้า นี่พี่ นี่สามดอกงามแท้ พุ่นแม่ดอกนึงพุ่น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  นั่นนั่นตุ๊ปุอยู่นั่นเห็นดีแล้วจ้านั่น รอเสียมเจ้านั่น นี่นี่นี่รอมีดเขานี่เออนั่นล่ะรอมือเพิ่นน่ะเออนั่นล่ะนั่นนั่นอย่าเคลียร์เอง เห็นพ่อพี่น้อง นั่นแม่แล้วเห็นอย่างเนี้ย
อืมใช่
ใครมาจากเคลียร์มา
เลย
โอ้นี่จ้ะพี่น้อง อึ๊บ แม่เพิ่นก็ มึงเนี่ยนี่
ที่ชวนอยู่ไหนนี่
โอ้นี่จ้ะ มันไม่งามเถอะเนาะ ขอถ่ายไกลๆหน่อยเด้อเห็ดเอ้ย บ่เคยพอได้จ้าดอกแบบนี้ แถวอีสานเขา ป่ามากกับหลายเทื่อพูกกับไปเนาะจ้ะ เอาแม่เจ้ามาเก็บให้พี่น้องเบิ่งกันนะ ให้แม่เล่าเอาให้เนาะจ้ะ
เออแม่นบ่
แม่ดูแม่
แม่น
มาใส่มือเขานี่ นี่จ้ะ
ไม่รู้
เห็ดระโงกขาวแม่ว่า เพิ่นเริ่มจะบานได้จ้ะนี่ คันได้บานเต็มที่นี่โอ้ย ดอกห้าวอัน จานเฮานี่แหละจ้ะ
มันหน่อยมันเลย มันไม่ได้หน่อย
เบิ่งได้จ้ะพี่น้อง ใส่กระตาเฮาเนาะ จ้าเฮาได้เห็ดก็ได้ ไปหาต่อจ้ะ โอ้ยกำลังว่าสิไปหาต่อเนาะจ้ะ อัน ไทยสารละเปิดไปเปิดมาพออีกแล้วพี่น้อง นี่จ้า พออีกแล้วใบไม้เพิ่นปกเนาะ ใส่ละมีด โอ้นี่จ้า ไข่เพิ่น มันอยู่อัน เลาะๆอัน ขากระตาสาวอีสานเนาะ เอากระ เอากระตาเพิ่นตั้งกลางพอดีจ้ะพี่น้อง กำลังอัน จ้ะ อืม นี่ไงจ้ะ โอ้บ่แม่นมันมีอันอีกอยู่บ่จ้ะน่ะ เห็ดอันนี้เพิ่นขึ้นเป็นหมู่ได้แม่วะ โอ้เห็ดว่างหันเฮากัน ได้เพิ่มอีกสองแล้วจ้ะ เพิ่มอีกสองไข่ อุ้ยสาวอีสานไปเคลียร์หาแล้วจ้ะบ่พอ เอาได้อยู่บ่หน่อไม้นอน แม่เพิ่นบ่เห็น โอ้ เดี๋ยว แม่เพิ่นฮ้องจ้ะ มีดปาดเนาะจ้ะ โอ้ บ่คืออัน เอาเสียมสับเด้เนาะ ขอโทษด้วยจ้ะภาพ สะเทือนกะ เด้อสาวอีสานเอาหน่อไม้ก่อนจ้ะมื้อ อือได้แล้วจ้ะบัดนี้ นี่ อือนี่จ้ะ เอามีดอัน ปาดมันเนาะมันบ่คือเสียมสับมันเอายากเนาะจ้ะ เอาไปให้แม่ กำลัง ไปหาแม่เนาะ ได้ยินเสียงอยู่ไสบ่เนี่ยแม่ ออกไปข้างนอกกันบ่ ได้ยินเสียงโคกขากโคกขากอยู่นี่จ้ะ โอ้ย ของขา เครือหรืออัน นี่เนาะจ้ะของขาเถาวัลย์บ่ อันนี้ก็ อันเหลืออยู่เลยเด้นี่จ้ะ ก็เจ็บคือหยังเนี่ย อันภรรยาอัน นี่ยักษ์เนาะจ้ะ น้ำพญาลาบยักษ์ว่าซั่น ทางบ้านแถวอีสานฮ้องเลยนี่ โอ้ย หมุนไปหมุนมามาสวดเลยจ้ะบัดนี้ โอ้ย ออกข้างนอกให้เนี่ยจ้ะ โอ้เบิ่งจ้ะ แม่เราไปทางไหนล่ะบุนี่ สาวอีสานก็หาแม่เนาะ แม่เพิ่นมาอยู่รถพี่จ้า ฟันฟืนอยู่พี่ เพิ่นเอาฟืนเนาะจ้า เฮาละย่างอ้อม ป่าอยู่จ้า สิพาแม่เพิ่นไปหาฟืนต่อเด้อจ้าบัดนี้ เฮ็ดหน่อไม้เฮาก็ได้ซ้ำที่เห็นเนาะจ้า ไปเอาฟืนต่อกันเด้อจ้าบัดนี้ ขนฟืนขึ้นรถก่อนจ้า เอาฟืนเมื่อพร้อมเนาะ จ้า
น้องหาหน่อไม้บ่น้อง
จ้า
โอ้ไล่สวนก่อน
แม่ แม่เพิ่นยังอัน พูนหมุนไปอีกแล้วจ้า แม่เพิ่นเกี่ยวมาทางนี้ เข้าไปหาน้ำแม่ก่อนจ้า เฮ็ดอีหยังนะแม่ อันนี้ห้อยเขี่ย เฮ็ด โอ้เห็นมีพิษเด้อจ้ะ เห็ดไตเบื่อแม่ว่า เดี๋ยวมาเป็นว่าแม่นเห็ดปวกเนาะจ้ะ เห็นเห็นบ่ บ่แม่นเห็ดกินนะจ้ะเห็ดมีพิษ จ้ารถของเราเอาไปยังนอกบัดนี้ฝากระติก เราจะกลับบัดนี้จ้าบัดนี้ เห็นเราก็ได้แค่นี้แล้วจ้า อัน ฟืนก็ได้ ฟืนก็ได้ซ้ำนี้แล้วจ้า แต่ว่าอันหน่อไม้ตาหน่อไม้แม่เพิ่นเอามาอยู่ แม่เพิ่นก็มาหาป่านอกๆก่อนเด้อจ้านี่ ทางนอก นอกป่าเฮาก็มีป่าหน่อไม้เด้อจ้าแม่เพิ่นก็ว่าอัน หามันมีหน่อไม้เนาะจ้าเพราะว่าอัน มันอยู่นอกเนาะจ้าหาคนกายเนาะคนมาแล้วเขาทางในเบิดเนาะจ้า เฮากำลังจะกลับไทบ้านเพิ่นกำลังลังมาเนาะจ้า มาแล้วจ้ะบัดนี้ ได้แนวได้กระตาน้ำเจ้า โอ้ยนี่จ้า ได้ตืมอยู่น้อยหนึ่ง เอาเจ้าไปยังฝากระติก
ไปตรงน้ำไหล
โอ้ย ไปตุงน้ำไหลไหลเนอบัด
น้ำไหลลงมา หัวหัวคอหัว
จ้าเฮากะมาถึงถ่ายคลิปเนาะจ้า สาวอีสานก็จะกลับบ้านแล้วจ้า สรุปว่ามื้อนี้เฮาก็ได้ เท่านี้ละจ้าได้เฮ็ดได้หน่อไม้ อัน แม่เพิ่นว่าเพิ่นเริ่มหิวข้าวแล้วจ้า เดี๋ยวอย่าเฝ้า พี่จะสิเมื่อเนาะจ้าจะสิกลับบ้าน
นี่เขียนได้เลย
อัน สาวอีสานฝากกันเด้อจ้า
นี่แกดิ
ฝาก
มาไหม
กดไลค์ อันเดีอยู่ในตานี่ อัน ฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวอีสานเฮ็ดคลิปต่อไปในเด้อจ้า คลิปนี้สาวอีสานจะกลับบ้านแล้วเด้อ แม่ ท้ายคลิป เฮาก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีจ้าพ้อกันใหม่เด้อจ้า